เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ในช่อง Mr. Kanun Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการโหลดเกม Pokemon Unite นะครับผ่านคนที่เล่นใน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ผมให้ทุกคนเข้าไปที่ตัว Google ครับ เสร็จแล้วครับ ให้ทุกคน search ไปที่โปรแกรม Nox Player ครับ Nox Player นะครับ เกมโปเกมอนยูนิตตอนนี้ผม แนะนำให้ทุกคนเล่นผ่านแค่ตัวโปรแกรมของ Nox Player นะครับ ส่วนแพลตฟอร์มอื่นนี่เดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตตามหลังครับ โอเคครับ พิมพ์ที่ Nox Player นะครับผมแล้วก็ได้ผลลัพธ์ช่องแรกนะครับ ที่เป็นตัว Nox Player กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับผมให้ทุกคนกดโหลดตัวด้านขวานะครับ ที่ชื่อว่า Pokemon Unite รุ่นพิเศษนะฮะ กดดาวน์โหลดต่อได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมเองครับ ผม โหลดเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับโอเคครับ พอทุกคนโหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะได้ตัวโปรแกรม Nox Setup ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมให้ทุกคนกดเข้าไปครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะติดตั้งด้วยกันเลยครับโอเคครับ หลังจากที่คลิก double click ไปนะฮะมันจะถามว่า คุณต้องการติดตั้งโปรแกรมในเครื่องนี้จริงหรือไม่ ก็ตอบ yes ไปครับโอเคครับ แล้วก็ปกตินะครับ I have read and accept ข้อตกลงครับผมยอมรับข้อตกลงแล้วก็ install ครับ แล้วก็รอโหลดสักพักนะฮะ มันจะเป็นการโหลดโปรแกรม Nox Player มาก่อนครับตอนนี้ จะไม่ใช่ตัวโปเกมอนนะฮะ เป็นตัวโปรแกรม Emulator ช่วยเล่นก่อน รอสักครู่ครับ โอเคครับผมหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ มันจะขึ้นได้กดคำว่า start ครับ เริ่มได้เลยครับ ตัวนี้ปิดได้เลยนะฮะ ตัวที่เป็นตัวเว็บดาวน์โหลดครับ ออกได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยนะครับผม ให้ทุกคนมาดูที่ตรงนี้ครับ ตัวที่5นะครับ Pokemon Unite ครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วเขาจะบังคับให้เราล็อกอินผ่าน Google Play ครับ กดที่ลงชื่อเข้าใช้ครับ โอเคครับ หลังจากที่กดลงชื่อเข้าใช้เสร็จนะครับผม มันจะมาที่หน้าของการล็อกอิน Gmail ครับ สำหรับใครที่ไม่มี อีเมลที่เป็น Gmail ให้ไปกดสร้างบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนผมหรือว่าใครที่มีแล้วครับล็อกอินได้เลยครับ ก็ใส่อีเมลแล้วก็password ของตัวเองนะครับผม เดี๋ยวโอเคครับ เริ่มมาลองต่อไปได้เลยครับ โอเคครับผมหลังจากที่ ล็อกอินอะไรเรียบล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะผ่านมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้เป็นการสำรองและ sync ข้อมูล สำหรับบริการของ Google นะฮะ ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการ cloud ข้อมูลเอาไว้ เรื่องของการเซฟเกมอะไรแบบนี้ครับ แต่ของผม ไม่ชอบฮะผมจะปิด การ sync รายชื่อติดต่อของอุปกรณ์อื่นไป แล้วก็ยอมรับครับ รอสักครู่นะฮะเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของสำรอง Google Drive ผมยอมรับเลยนะฮะสำหรับใครที่คิดว่ามันจะเป็นการลบ Google Drive ก็ปิดไปก็ได้นะครับ เพราะว่า Gmail แต่ละคนจะมี Drive ส่วนตัวที่สามารถเอาไว้ฝากไฟล์ได้ครับ อาจจะไปเปลืองพื้นที่แต่ถ้าไม่ได้แคร์อะไรมากแนะนำว่าเปิดไว้ก็ได้นะฮะส่วนของผมจะเปิดไปครับ แล้วก็ยอมรับเลยฮะ โอเคครับผมแล้วก็มาที่หน้าโปรแกรม Pokemon Unite นะฮะแล้วก็ติดตั้งเลยครับ โอเคครับผมหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะมันจะขึ้นปุ่มให้เล่นนะครับ ผมกดเล่นได้เลยครับสำหรับการถามครั้งแรกนะครับเขาจะถามว่าเราต้องการใช้ CPU กี่ core ซึ่งส่วนไหนจะเป็นการ เหมือนทางตัวโปรแกรมนะครับเขาจะใช้ส่วนที่เป็น CPU ที่เป็น recommend ของผมจริงๆ CPU ผมมี 6 core นะฮะแต่ว่า CPU ที่แนะนำเขาใช้แค่ 4 core ผมก็จะกดสมัครและเริ่มต้นใหม่โอเคครับมันจะเป็นการเริ่มต้นโปรแกรมใหม่นะฮะเพื่อที่จะปรับใช้ CPU ตามที่โปรแกรมต้องการเมื่อกี้คือ 4 core ครับผมใครที่ไม่พอใจเดี๋ยวไปสามารถไปตั้งค่าเพิ่มที่ตัวโปรแกรม Nox Player ได้นะฮะแต่ตอนนี้ผมจะขอข้ามไปเรื่องของการติดตั้งเกมก่อนครับ กดเข้าไปที่ Pokemon Unite ใหม่นะฮะ อันนี้จะเป็นปุ่มสอนครั้งแรกนะครับว่าเราต้องการเซตปุ่มต่างๆในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ่ม skill ปุ่มการเดินทั้งหลายแหล่นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนปุ่มได้นะฮะแต่ตำแหน่งปุ่มแนะนำว่าอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะเปลี่ยนแค่ตัวที่ใช้ตัวนี้พอครับเหมือนกับปุ่มที่กดนะฮะอย่างเลข1เลข2เลข3นี่นะครับโอเคตอนนี้ผมจะปิดไปนะฮะเขาจะถามเกี่ยวกับ กลุ่ม Discord ของ Pokemon Unite ซึ่งผม ไม่อยากเข้าฮะโอเคปิดไปครับ ตัวนี้ก็ยืนยันครับยืนยันที่จะ confirm ว่าปุ่มใช้ตามนี้ แล้วก็ ยังไม่ซ่อนปุ่มนะฮะโอเคกดยืนยันครับกด F11 เพื่อเปิดปิดคำอธิบายปุ่มนะฮะที่ผมแจ้งเมื่อกี้ก็คือ ให้มันโชว์มาว่า ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรโอเคครับข้ามไปก่อนนะฮะแล้วก็กด close ครับ ภาษากดเป็น English นะครับเป็นอังกฤษแล้วก็โอเคครับ สำหรับส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ privacy policy ของเกมนะครับก็เหมือนนโยบายของเกมนะครับ เขาจะบอกให้เรา ยอมรับข้อตกลงก่อน ซึ่งก็คือต้องเข้าไปอ่านก่อนนะฮะกดเข้าไปที่ term of use ครับจะเป็นกฎข้อบังคับนะฮะ ทุกคนเห็นไหมฮะจะเป็นกฎข้อบังคับของการเล่นเกม เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็กดถอยหลังข้างล่างนี้นะฮะ กดกลับมาครับ โอเคครับผมแล้วก็เข้าไปที่ตัวนะครับ privacy notice ครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วกดถอยออกมาครับ สำหรับใครที่มีเวลาก็อ่านก็ดีนะฮะแต่ว่าผมไม่มีเวลาอ่านนะเพราะค่อนข้างจะแบบยาวมากเลยฮะโอเคครับผมแล้วก็ติ๊กถูก2อันนะฮะ แล้วก็ next ครับ ตัวนี้จะเป็นการเลือกของวันเดือนปีเกิดของเรานะครับสำหรับน้องๆที่ยังอายุน้อยแล้วเกมเขาบังคับ จริงๆเป็นส่วนที่ไม่ค่อยแนะนำนะฮะอาจจะเป็นเกมบางเกมเขา บังคับให้เล่นอายุผู้เล่นอายุ 12 ปีหรือ 15 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าอยากเล่นก็ ที่รู้ๆกันนะฮะก็จะมีอาจจะเป็นการปลอมแปลงอายุกันบ้าง แต่ก็ขอให้อยู่ในการดูแลด้วยนะครับผมโอเคครับอันนี้ผมก็เลือกปีเกิดผมเนาะ โอเคครับแล้วก็กด next ครับ ที่ confirm data คือ confirm ข้อมูลของวันเกิดเราโอเคครับผมจะ confirm ตัวนี้ไปฮะ โอเคครับ แล้วก็มาถึงหน้านี้นะฮะ จะเป็นเรื่องของการถาม create account ก็คือสร้างบัญชีขึ้นมาใหม่ transfer asset to data การส่งข้อมูลจะใช้ข้อมูลเก่าที่มีอยู่ครับ โอเคสำหรับคนที่มาเล่นใหม่นะฮะ กดที่ create account ครับ กดโอเคครับ connect to Wi-Fi เพื่อดาวน์โหลดตัว กับตัวเขาเรียกว่า background หรือ data พื้นหลังต้องมีครับผม นะฮะ จะเริ่มโหลดละ กด start ครับ ตัวนี้ตั้งชื่อครับ ปกติเลยฮะ ชื่ออะไรก็ได้ครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ55แล้วกัน <laughs> มีหรือยังวะ มีแล้วฮะ <laughs> มีคนใช้ชื่อนี้แล้วนะครับ this trainer name is already in use ก็คือมีคนใช้ชื่อนี้แล้วครับ ชื่ออะไรเดียตายแล้ว ไม่มีในหัวเลยฮะทัชชี่กันฮะ มีแล้วฮะ วันนี้น่าจะไม่ <laughs> ไปไม่ถึงขั้นไหนแล้วมั้งฮะเนี่ย แม่งเอ้ย อะไรดีล่ะ อะไรดีนะสโนลี่ฮะ มีไหมเอ่ย มีนะฮะ ผมเติม S ตัวหนึ่งฮะ โอเคได้แล้วครับผม ลองไปตั้งชื่อดูนะฮะ ตัวนี้เป็นการเลือกของ ตัวเทรนเนอร์ที่เราจะเป็นคนที่ควบคุม pokemon ครับ ซึ่งก็คือตัวเราเนี่ยฮะ เลือกเป็นตัวผู้หญิงแล้วกัน โอเค กด next ไปครับ เลือกหน้าตาครับ นี้แล้วกัน เอานี้แล้วกัน ตรงผมครับ อันนี้แล้วกัน สีผมฮะ hair color อันนี้แล้วกัน โอเค เสื้อผ้าครับ ในตอนเริ่มเกมนะฮะเขาจะมีเสื้อผ้าให้เลือกแค่2ชุดนะครับ ก็ ผมเอาเป็น สีส้มแล้วกัน อุ้ย อันนี้ <laughs> install โอเคไม่มีอะไร ก็จะเป็น confirm ข้อ confirm ข้อมูลทั้งหมดที่เราเลือกไป 5 ข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศ เสื้อผ้า สีผม หน้าตาอะไรครับ โอเคละ ลงทะเบียนเทรนเนอร์ โอเคครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นการสอนเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็จะไม่มีอะไรมากก็ข้ามไปครับ กดที่ลูกศรรัวๆเนี่ยนะฮะ โอเค pokemon ตัวแรกที่เขาจะให้เรา training ก็จะเป็นตัวปิกาจูเนี่ยครับ โอเคครับ โหลดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขยายจอให้เต็มนะฮะ โอเคครับ ปิกาจู มาแล้วฮะ ปิกาจูฮะ โอเคครับตอนนี้ก็กดเลื่อนมาเรื่อยๆครับก็จะเป็นการสอนเนี่ยนะฮะ สำหรับคนที่เล่นใน PC ก็คือนะครับ right mouse button ก็คือ เมาส์ขวาครับ จะเป็นการ control เลื่อนตัวครับ หมุนติ้ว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 นะฮะ ตอนนี้ผมใช้คลิกขวาแล้วก็เลื่อนตัวอยู่ อันนี้ตำแหน่งนี้ครับ Good job keep moving ครับ เดินไปข้างหน้า Look at a while ดูไอตัวข้างหน้าเนี่ยฮะ แล้วก็ ปุ่มตอนนี้ที่เป็นปุ่ม attack หรือว่าโจมตีของผมเป็น space bar นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่โปรแกรม Nox Player เขาตั้งค่ามาให้ฮะสำหรับคนที่ไม่ชอบก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนได้ครับ เตอร์ฮะโจมตีโจมตีโจมตี โอเค โจมตีเสร็จแล้วครับ โจมตี <laughs> ไปไหนวะ โจมตี โจมตี โอเคครับ เก็บบอลมา โอเคครับ เก็บบอลเสร็จนะฮะ เก็บบอลเสร็จครับ ไปที่ตรง แป้นฮะ ไปโยนบอลฮะ อ่ะ เดินสิ โอเค <laughs> ตัว F ครับ ปุ๊บ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ปุ่มพวกนี้จะสามารถ นะครับ ปุ่มพวกนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนปุ่มได้ ปุ่มเมื่อกี้ปุ่มโยนบอลฮะ ส่วนตัวพื้นหลัง background ที่ผมแจ้งว่าการดาวน์โหลดทรัพยากรพื้นหลังตอนนี้ก็จะโหลดเสร็จแล้วฮะ ปล่อยเข้าไว้ครับ ตอนนี้เขาเป็นเรื่องของการ training อยู่ฮะ โอเค skill เราได้มาแล้วครับ2 skill เป็นการ play ครั้งแรกนะฮะ โอเค skill แรกของผมก็เป็นskill แรกไม่ใช่ของผม skill แรกของปิกาจูจะเป็น Electro Ball กับ Volt Tackle ฮะ ใช้ skill แรกกันดีกว่า ไปเลย โอเค ครับผม skill ที่2ครับตัว E ฮะ ไปเลย กดผิด <laughs> โอเค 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 โอเคครับผม เกมก็จะประมาณนี้นะฮะ เล่นไม่ยากเท่าไหร่สำหรับคนที่เล่นในโปรแกรม Nox Player ผมว่าค่อนข้างจะ ตอนนี้โปรแกรมทำมาค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ อยู่ที่ว่าไปเซตปุ่มให้ถนัดแล้วแต่คนแค่นั้นเอง โอเค ดีครับ ได้บอลมาแล้วฮะ ไปชูที่โกครับ ต้องกดค้างนะฮะ ตัว F ตัวนี้ ชาร์จ แล้วก็ชูครับ ปล่อยบอลฮะผม ปิกาจูจะเป็นตัวฮีโร่ที่โจมตีทางไกลนะ ถ้าทุกคนเห็นก็คือเนี่ยครับ ก็จะเป็น โจมตีระยะไกล มันก็จะเหมือน RV ครับ จะมีฮีโร่ที่โจมตีระยะไกลระยะไกล ส่วนเลข1 2 3ที่ผมยังไม่แน่ใจนะฮะว่ามันคืออะไร น่าจะเป็น Tap to learn unit move เหมือนเรียนรู้ skill นะฮะ น่าจะมี skill ให้เลือก skill 1 2 3 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ต้องลองไปเล่นดูว่าผมก็เพิ่งเล่นได้ครั้งสองครั้งเอง ต้นเกมมันจะให้เลือกนะครับ เป็น skill ที่3 ซึ่งมันก็คือ skill ultimate ครับ เป็น skill ท่าไม้ตาย โอเคครับ คู่ฮะมันโหลดอยู่ <laughs> 92 ไปเลย อุ้ย เห็นไหมฮะว่าพี่เต่าของเราก็เป็นฮีโร่ตีไกลเหมือนกันฮะ หัวเจ็บโคตรเลยฮะ เอ้ยยังไงฮะ ulti มาแล้วครับ คิวไม้ท่าไม้ตายฮะ ทำอะไรวะ เฮ้ย จะตายแล้วฮะ ผมไม่อยากตาย โอเคฮะ โอเค เราจบการ training แล้วฮะ ฟุตบอลครับ แล้วก็เหมือนเดิมฮะ ไป shoot ตัว F ค้างครับ โอเคครับผมจบการ training ครับ เดี๋ยวผมจะมา อุ้ย โปรแกรมหลุด <laughs> เสียเลยฮะ เริ่มใหม่ฮะ โอเค แต่ก็ถือว่าเป็นการจบการแนะนำเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่จะมาเล่นในคอมช่วงแรกนะครับ หรือว่าเล่นใน PC โดยที่ไม่เล่นในโทรศัพท์นะฮะ โอเคสำหรับการเปลี่ยนปุ่มนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่ตรงนี้ฮะ รูปคีย์บอร์ดนะ เดี๋ยวผมกดใหม่ รูปคีย์บอร์ดตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ สามารถกดเปลี่ยนได้เลย เลข2เลข5เลข6เลข2โอเคครับ แล้วก็บันทึกเนี่ยนะฮะ นะครับ โปรแกรมก็จะมีแค่ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่จะเล่นใน PC โอเคครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอะไรก็ทิ้งในช่องคอมเมนต์ได้นะครับแต่ผมจะมาไล่ตอบ โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ